เคยสงสัยไหมคะว่าสินค้าเหมือนกันทำไมถึงมีคนขายดีในขณะที่บางคนขายไม่ดี เคยคิดไหมคะว่าสินค้าแบบนี้มีเต็มตลาดแล้วไม่ควรเข้าไปขายแล้ว ใครๆเขาก็ขายกัน แต่ทำไมบางคนเอามันกลับมาขายได้แล้วขายได้ยอดมากกว่าคนขายคนก่อนๆด้วยซ้ำ จริงๆเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนค่ะ สินค้าไม่ได้มีอะไรที่ใหม่กว่ากันมากนักเลยนะคะ และสินค้าที่ขายดีจริงๆก็เป็นสินค้าทั่วๆไปนี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ เราแค่เป็นคนขายที่ขายแบบเรียบๆไม่ค่อยจะได้แล้ว เพราะว่าผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเนี่ยได้พัฒนาตัวเองกันมามากแล้วนะคะ ผู้ขายจะต้องรู้จักวิธีการนำเสนอที่น่าสนใจกว่า ดูคุ้มค่ามากกว่า เพื่อดึงดูดใจลูกค้าให้ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ครูจะมายกตัวอย่างให้ดูกันสักอันหนึ่งนะคะ ว่าสินค้าตัวหนึ่งเราจะเลือกขายขั้นกว่ากันได้ยังไงบ้าง ครูยกตัวอย่างเป็นแปรงขัดพื้นห้องน้ำละกันนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ดูใกล้ตัวมากๆเลยเนาะ ถ้าขายแบบธรรมดาธรรมดาก็คือยังไงก็คือขายแปรงธรรมดานะคะ แต่อาจจะมีด้ามยาวสักหน่อยเพื่อความสะดวกในการปรับใช้ มีการปรับองศาได้นิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ขั้นกว่าของแปรงขัดห้องน้ำธรรมดาคืออะไร ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นแปรงกับที่รีดน้ำในตัว เห็นไหมคะ มันก็จะสะดวกสบายกว่าเดิมมากเลยนะคะ แบบนี้เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแปรงบวกที่รีดน้ำบวกหวีกำจัดเส้นผม เห็นไหมคะ แปรงที่รีดน้ำหวีอีกนะคะ อำนวยความสะดวกกันเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็ดูค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมคะ สมมติว่าจะมีการเพิ่มหวีเข้าไปแล้วเนี่ย จะทำให้เลเวลของการซื้อเพิ่มขึ้นยังไงได้อีกนะคะ ทำยังไง เราต้องหาความต่างเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ หาสินค้าที่มันดูเหนือกว่าไปอีกนิดนึงนะคะ อย่างเช่น แปรงขัดรุ่น 3 in 1 มันเป็นยังไงคะ มันเหมือนอันก่อนหน้านี้แหละค่ะ แต่ว่ามันเพิ่มขนแปรงอีกด้านหนึ่งเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็โชว์ให้เห็นเลยนะคะว่าเนี่ยขัดมุมห้องน้ำได้ด้วย ขัดผนังห้องน้ำได้อีก แบบนี้ดีไหมคะ อันนี้ดูครบมากเลยเนาะ เมื่อเทียบกับทุกอันที่ผ่านมา ถูกไหมคะ เพราะว่ามันสามารถขัดได้ทั้งพื้นห้องน้ำแล้วก็ผนังห้องน้ำในอุปกรณ์แค่ชิ้นเดียวนะคะ ดีไหมคะแบบนี้ มันก็น่าซื้อเนาะ ถ้าเป็นเราเราก็ซื้อถูกไหมคะ ดีหรือไม่ดีใช้งานได้จริงไหม อันนั้นอีกเรื่องนึง แต่อย่างเรานะคะ ในฐานะลูกค้าเราเห็นเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย นี่ไง นี่คือขั้นกว่า นี่คือความคุ้มค่าที่ฉันต้องการนะคะ คือเราพร้อมจะมองหาสิ่งที่รู้สึกดีกว่าเสมอ เพิ่มเงินอีกนิดๆหน่อยๆก็โอเคใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราอยากขายได้ดีขึ้นไปอีกนะคะ เริ่มมีคนมาก๊อปปี้เราละสินค้าตัวนี้นะคะ มีคนหาแหล่งขายตามเราละ เราทำยังไง ขั้นกว่าของอันนี้ก็ต้องไปหาอะไรมา add on เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ อย่างเช่น ที่แขวนแปรงขัดห้องน้ำอเนกประสงค์มันก็ขายได้ถูกไหมคะ อยากเพิ่มไปอีกทำไงคะ แถมน้ำยาทำความสะอาดได้ไหม ได้นะ คุณอย่าลืมนะคะ บางทีเนี่ยเขาเสียค่าส่งแล้วรอบนึงอ่ะ มันก็อยากจะเสียทีเดียวนะคะ ไม่อยากเสียหลายๆรอบนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ มันก็เยอะแล้วนะคะ มันสุดขั้นกว่าหรือยัง จริงๆมันก็ยังสามารถทำได้อีกนะคะ อย่างเช่น คุณก็จัดเป็นเซตไปเลยก็ได้นะคะ เป็นเซตคู่นะคะ เซต5ชิ้น เซต10ชิ้นอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะอะไร เพราะบางบ้านก็ใช้อุปกรณ์แบบนี้แยกห้องกันเลยถูกไหมคะ บ้านหนึ่งมีห้องน้ำกี่ห้อง ก็จัดไปเลยกี่เซตนะคะ ใช้ไปเลยเท่านั้นเลยนะคะ จัดเซตแล้วก็ทำยังไงให้เขารู้สึกว่ามันดูคุ้มค่ากว่าแบบการซื้อเดี่ยวๆนั่นเองค่ะ ยังไม่พอค่ะจะให้แล้วก็บอกให้หมดไปเลยแล้วกันนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องจับคู่แค่สินค้าแบบเดียวกันเท่านั้นนะคะ ลองมองไปให้รอบๆ สินค้าประเภทนี้คืออะไร เป็นของใช้ภายในบ้านถูกไหมคะ แล้วอะไรที่อยู่ใกล้เคียงกับหมวดหมู่ที่เราขายอีก ลองหาดูนะคะ เอามาจับคู่ขายก็ได้ จัดเซตขายได้นะคะ อย่างเช่น เป็นเซตแปรงขัดพื้นนะคะ กับแปรงขัดโถสุขภัณฑ์แบบใช้แล้วทิ้ง แบบนี้ดีไหม ดีสิ เพราะว่ามันใกล้กันขนาดนี้เลยจริงไหมคะ มีอะไรได้อีก ก็เป็นเซตแปรงขัดพื้น บวกแปรงขัดโถสุขภัณฑ์นะคะ กับประเภทของน้ำยาดับกลิ่นทำให้ห้องน้ำหอมแบบนี้ก็ได้นะคะ มีลูกเล่นให้คุณจับคู่กันเยอะแยะเลยนะคะ จะเป็นแบบหยดแบบเจลแบบใส่ในถังน้ำนะคะ เป็นน้ำหอมปรับอากาศ หรือจะเป็นน้ำยากำจัดเชื้อรา น้ำยากำจัดคราบน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยคุณเห็นไหมคะว่าสินค้าแบบเดียวกันทำไมยังมีคนขายได้ทำไมยังมีคนขายได้ดีนะคะ ยิ่งจับคู่ยิ่งมีกำไรไปอีกนะคะ ก็ใช้เทคนิคแบบนี้นี่แหละค่ะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้คุณวินได้ทุกพื้นที่ก็คือคุณภาพสินค้าที่ดีจริงๆ แล้วก็ราคาที่เหมาะสมจับต้องได้นะคะ รวมถึงบริการก็ต้องดี การจัดส่งรวดเร็วและที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ก็คือว่าแม้ว่าทุกอย่างจะเหมือนกันกี่ร้านก็ตามนะคะ สิ่งที่จะตัดสินขั้นสุดท้ายได้ก็คือรีวิวที่ดีของทางร้านนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า step ในการขายมันสามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่เราก็แค่มองไม่ออกหาสินค้าไม่เป็นเท่านั้นเองนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลล่วงหน้านะคะ อย่าเพิ่งกลัวไปล่วงหน้านะคะ ทุกประสบการณ์ที่เราได้ผ่านจะทำให้เราได้เกิดการเรียนรู้ได้ทั้งนั้น จะช้าจะเร็วจะรวยไม่เท่าคนอื่นมันไม่สำคัญหรอกค่ะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครให้ปวดหัวนะคะ คนที่เขาเก่งๆกันในวันนี้ก็เป็นคนที่งมกับหน้าจอกันมาก่อนทั้งนั้น เป็นคนที่ไปลงเรียนกันมาก่อนทั้งนั้นนะคะ เทสสินค้ากันทีละกี่แสนหมดไปกี่ล้านนะคะ เรียนกันเยอะแยะไปหมดนะคะ เจ็บกันไปเท่าไหร่ เขาก็ยอมกันทั้งนั้นนั่นแหละนะคะ กว่าที่จะทำได้ขนาดนี้ค่ะ แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรเสียเปล่าเลยนะคะ เพราะว่ามันคือประสบการณ์ค่ะ ที่ทุกคนในสายขายสินค้าออนไลน์ จะต้องผ่านมันกันทุกคนอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราเป็นมือใหม่จะหวังให้กระโดดได้ไกลเหมือนคนที่เขาทำกันมา 7 ปี 10 ปีอะไรแบบนี้ มองเห็นชัดแบบนั้นมันยากอยู่แล้วจริงไหมคะ คนอื่นเขากล้า test ad กันกล้าลงงบขนาดนั้นน่ะ มือใหม่ก็ต้องไม่กล้าเป็นธรรมดา เพราะเราคือผู้เล่นมือใหม่ เป็นผู้เล่นฝึกหัดนะคะ จะให้เราเก่งแบบเขามันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ จะให้เราขายดีแบบเขา มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องท้อนะคะ ถ้าเลือกทางนี้แล้วยังไงเราก็ต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้นะคะ เอาจริงๆ ไม่ว่าคุณจะไปทางไหนอะเราก็ต้องผ่านการเรียนรู้กันทั้งนั้น ก่อนที่จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆค่ะ ขอเพียงแค่เรามีใจนะคะ เราเล่นไม่เลิกไม่ยอมแพ้ เชื่อว่าตัวเองทำได้ ยังไงคุณก็ต้องทำได้ค่ะ ไม่ต้องหวังว่ามันจะสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกนะคะ เพราะถ้ามันสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก ทางเดินมันก็คงจะไม่ค่อยสนุกนะคะ มันก็จะไม่มีเรื่องให้เราเล่าเนาะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะหมดนะคะ เจ้าใหญ่จะเอาไปหมด ไม่มีทางที่จะเกิดวันนั้นค่ะ ลูกค้าที่พร้อมซื้อของเรามีอยู่เสมอ ไม่ต้องกลัวนะคะ ขอแค่เราพยายามหาความแตกต่าง แล้วก็ความโดดเด่นของตัวเองให้ได้ ยืนระยะให้ได้นานพอ แล้วตลาดจะค่อยๆแบ่งมาทางเราเองค่ะ สินค้าตัวแรกๆมันอาจจะยังไม่ปังก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าฝึกฝนฝึกวิชา ได้เรียนรู้แล้วก็เอามาปรับปรุงนะคะ แล้วก็ขอฝากไว้นะคะว่าอย่าลืมเทสหาสินค้าใหม่ทดแทนกันเรื่อยๆด้วยนะคะ อย่ากอดสินค้าไว้ตัวเดียว คิดว่าตัวนี้เจอแล้วขายดีแล้วไม่เปลี่ยนแล้ว อย่านะคะ อันตรายมากเลย เพราะว่าธรรมดาของโลกคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าวันหนึ่งทิศทางมันเปลี่ยน แล้วคุณมีสินค้าลูกรักอยู่ตัวเดียวนะคะ แล้วอยู่ๆโดน disrupt ขึ้นมาแบบนี้แบบเขาไม่ใช้สินค้านี้กันแล้วนะคะ เพราะว่ามีนวัตกรรมแบบพลิกโฉมหน้าเข้ามา คุณจะลำบากได้นะคะ และเอาจริงๆสินค้าในยุคนี้อายุสั้นมากนะคะ ใครที่มีงบมากกว่า ก็จะได้เปรียบมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนสินค้า การยิงแอด รวมถึงการที่คุณจะโดนก๊อปปี้สินค้ามันก็ง่ายมากเช่นกันนะคะ แต่สิ่งที่จะช่วยคุณได้ดีที่สุดก็คือการก๊อปปี้ตัวคุณ ร้านคุณ เอกลักษณ์ของแบรนด์คุณ แล้วก็รีวิวจริงที่ลูกค้ามีให้กับคุณ นี่คือสิ่งที่ก๊อปปี้ยากที่สุดค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ครูสอนเน้นย้ำอยู่บ่อยๆ เพื่อที่คุณจะขายได้ดีอย่างยั่งยืนนะคะ ก็คือว่าการที่เราจะต้องมีทั้งสินค้าที่ดีนะคะ มีคอนเทนต์ที่ดี มีการยิงแอดที่ดีค่ะ มีการบริการที่ดี มีการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าบ่อยๆค่ะ มีโปรให้ลูกค้าเก่าบ้างนะคะ มีโปรใหม่ๆเพื่อดึงดูดใจลูกค้าใหม่ให้เข้ามาลองซื้อสินค้าของคุณบ้างนะคะ สังเกตดีๆ มีลูกค้าจำนวนมากที่ตามร้านค้าจากความคุ้นเคยแล้วก็ไว้ใจใน Facebook นะคะ แล้วไปซื้อต่อในแอปต่างๆ ก็เพราะความเชื่อใจเป็นทุนเดิมนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นการที่เรายังคงสื่อสารกับลูกค้าต่อเนื่องนะคะทำ branding ไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ค้าขายของทั่วๆไป ซื้อมาขายไปไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับลูกค้าเลย เอาแต่โพสต์ภาพยิง ad นะคะ นับวันยอดขายของคุณก็จะยิ่งลดลงได้ค่ะ เพราะเขาจะมองคุณเป็นแค่คนขายคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้ให้คุณค่าด้านอื่นนอกจากเรื่องของสินค้าเลยค่ะถ้าวันหนึ่งมีคนขายอะไรที่ใหม่กว่า ว้าวกว่า น่าสนใจกว่า ถูกกว่า เขาก็จะพร้อมไปทันทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกไว้ใจ เชื่อใจชอบในร้านค้าของเรา ในไมตรีของเรานะคะ เขาจะแอบไปลองเจ้าอื่น มันจะคิดนิดนึงแล้วว่า เฮ้ย เขาจะอยากเสี่ยงกับร้านใหม่ๆไหมนะคะ เพราะว่าร้านดีๆที่เชื่อใจได้นะคะ คุณภาพดี บริการดี จัดส่งเร็ว เจ้าของหรือว่าทีมงานบริการดีนะคะ บางทีมันก็ไม่ได้หาง่ายๆขนาดนั้นนะคะ ในยุคนี้ ดังนั้นค่ะวงการขายสินค้าออนไลน์ใครที่ได้เข้ามาลอง ก็ลองได้นะคะ แต่จะขายแล้วอยู่ได้นานขายได้ดีก็จะต้องมีความรู้มีประสบการณ์ แล้วก็มีเงินทุนที่พอสมควร รวมถึงต้องมีใจรักหรือพร้อมที่จะทำงานนี้ด้วยนะคะ คุณถึงจะไปได้ถึงเป้าหมายตามที่ต้องการค่ะ ถ้าใจมาแค่เล่นๆ ผลลัพธ์ก็ตามเหตุตั้งแต่แรกนะคะ คนที่เขาขายออนไลน์ดีๆเนี่ยเขาพร้อมแลกกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ทีนี้คุณแค่ต้องถามตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าคุณชอบงานนี้จริงไหม หรืองานนี้คืองานในฝันที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้จริงหรือเปล่า และคุณพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากทั้งเทคนิคแล้วก็ mindset ไว้ให้พอสมควรแล้ว ครูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ช่วยครูกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ให้ครูด้วยนะคะ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ